โอ้ย เดี๋ยวนะ ผู้หญิงคนนั้นอะไรกันนะ เหมือนมีผู้หญิงอยู่ตรงนั้น มึงใส่เกียร์บ้าเถอะนะคะน้อง นั่นว้ายไอ้เหี้ย เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่หมีฟูจินะครับแล้ววันนี้ เป็นโอกาสที่พิเศษมากๆในที่สุดผมก็ทำใจแล้วก็หยิบเกมนี้มาเล่นให้ทุกคนดูได้จนได้สักทีหนึ่งนะครับในเกมที่มีชื่อว่า Tsugunohi ซึ่งซีรีส์เกมผีญี่ปุ่นเดินซ้ายนั้นผมเล่นไปหลายภาคมากๆแล้วซึ่งเป็นภาคใหม่ๆแต่ว่าภาคเก่าๆนั้นอย่างที่รู้กันดีว่ามันค่อนข้างน่ากลัวมากๆซึ่งผมก็ไม่มีโอกาสแล้วก็ไม่กล้าที่จะ หยิบมาเล่นสักทีซึ่งวันนี้ ทำใจละอย่างน้อยเพราะว่าคนเนี่ยเรียกร้องกันมากเหลือเกินว่าอยากให้ผมเล่น Tsugunohi ภาคเก่าๆบ้างมาดูดีกว่าว่าวันนี้เราต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรนะครับผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของนักเรียนสาวมัธยมปลายคนหนึ่งที่เธอเนี่ยกำลังเดินกลับบ้านในช่วงเวลาตอนเย็นแต่แล้วในระหว่างทางที่เธอเดินกลับบ้านก็มีเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นกับเธอไปดูดีกว่าว่าเธอจะต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรซึ่งบอกไว้เลยว่าเกมผีญี่ปุ่นซีรีส์เกมนี้เป็นเกมที่ผมกลัวโคตรๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา Let's go ครับ เฮีย โอ้ยเสียง ไอ้โลกเสียงมึงเอาเลยโห เอาแล้วไง เอาละ <laughs> ไม่เล่นได้ปะนะ เฮ้ยสักคนลุก เกมเนื้อหานี้เกมนี้มีเสียงดัง คุณได้โปรดเบาเสียงลงด้วย และพวกเราจะไม่ขอรับผิดชอบต่ออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นภายในเกม ขณะที่คุณกำลังเล่นเกมนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เหี้ย เฮ้ยอันนี้ ไม่ไหวกูเข้ากูเหมือนเดิมเหอะ โอ้ยเกอะไรเนี่ยใครมันอยากดูวะ อันนี้คืออะไรอะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโห ไอ้เหี้ยแล้วเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ใช่ระบบนี้อะ เอาละ ไอ้เหี้ยมึงอย่าทำเสียงอย่างนี้ได้เป้าขอร้องล่ะ แล้วยังไงอะ เฮ้ยมึงเลิกทำเสียงอยู่ข้างหูได้ปะเอ๊ะอะไรอะเหมือนเป็นป้ายบอกทางถนนนะครับไอ้กระจกที่บอกทางเลี้ยวอะ เหมือนเป็นผู้หญิงใส่ชุดแดงเลยอะ เอาล่ะ นี่คือตัวเรานะคะโอ้ยคนสวยกำลังเดินกลับบ้านไม่เล่นแล้วได้ไหมนะ เอาล่ะเดินกลับบ้านดีกว่าให้ตายสิกิจกรรมชมรมนี่มันเหนื่อยจังเลยอะนะไม่อยากทำกิจกรรมชมรมเลยอะแล้วก็เหมือนจะมีเด็กเดินผ่านไปด้วยครับ โอ้ยโหสีกาอะไรก็ดังขนาดนั้นนะ กลับบ้านดีกว่า แล้วทำไมน้องมันเดินช้าจังวะเนี่ยเอาเป็นว่าฉันต้องรีบกลับบ้านเร็วๆเลยเพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้วด้วยนะ ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วไม่งั้นเดี๋ยวโดนพ่อแม่ตีตูดลายแน่เลยอะ โอ้ยผมเกลียดเสียงเกมนี้มากเลยว่ะ มีเสียงมอไซค์ <laughs> มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างนี่คือพยายามตลกกบเกลื่อน <laughs> ว้ายไอ อะไร ฮะ อะไรอะ ไอ้เหี้ยแล้วหันกลับไปดูทำไมอะ ไม่ควรจะหันกลับไป เดี๋ยวนะเหมือนเมื่อกี้มีใคร เรียกชื่อฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้ไอ้เหี้ยมัน มึงไม่ควรหันเข้าไปมองอ่ะ โอ๊ย มึงจะหันกี่ที เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วเหมือนมีใครมายืนข้างกูอยู่ในกระจก โอ้โห ไม่เอาแล้ว ใครเขาเว้นมอไซค์วะเฮ้ยไปเอารับกูไปด้วย ชิบหายละไม่ชอบเพลงมอเตอร์ไซค์ห่างก็ไม่เป็นไรเด้อ เดี๋ยวนะนี่ฉันคิดไปเองฉันจินตนาการไปเองหรือเปล่านะ เหี้ยแล้วไง โอ้ยกลับโอ้ ตามกูมาแล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องตามกูมาอีเจผมสลวยเนี่ย มึงใช้แพนทีใน for control ใช่ปะนะผมสลวยเกิน วันต่อมา อุ้ยคือเสียงมันน่ากลัวมากเลยทุกคนไอ้ไม่ขนลุกอันนี้คือขนลุกตลอดเลยขนคงขนขาแม่งลุกหมดอะขนทุกคนในร่างกายแม่งลุกหมดแล้วเนี่ย ถ้าแม่งกระเด็นออกมาจากผิวหนังได้ป่ะนี่แม่งพุ่งออกมาแล้วอะ อุ้ยแล้วทำไมต้องเดินกลับทางเดิมด้วยวะไม่ไปทางอื่นหรอน้อง นั่นไงชิบหายละแม่งเริ่มตามติดชีวิตกูละ หันไปบอกทีเดียวตามติดกูเลยนะ ไอ้เหี้ยมากกระจกอีก ไอ้เหี้ยผมรู้สึกว่าภาคเก่าแม่งน่ากลัว <laughs> สไลด์ สไลด์ไปเลยนะสไลด์ขอบคุณมาก อีไฟ มึงจะซาแซงอะไรกูขนาดนั้นล่ะ ถ้ามึงมาปั่นจักรยานเนี่ยในตลกละ แม่งมุดออกอย่างนี้ มึงมุดลงงี้แสดงมึงมุดออกมาใช่ไหม มึงอย่านะอีเจ๊ เนี่ยแล้วคนก็ชอบเหลือเกินอะไรที่เล่นให้ผมทรมาน 2,900 คนดูนะครับฝากติดตามด้วยนะ ฝากติดตามคนหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ดูเกม มึงนานอีกแล้ว มึงจะหาเข้าไปทำไม โอ้โห มีใคร อยู่ตรงนั้นอย่างนั้นเหรอ มันไม่มีใครหรอก มึงจีตุงเป่งมึงกลับบ้านเถอะ อุ้ยมันน่ากลัวอะไรขนาดนั้นวะ ไม่มี แม่งเลิกทุกการหันผมกลัวแม่งหันไปแล้วแม่งโป๊ะอะไอ แม่งมาเลอข้างหูผมละ โอ้ย เดี๋ยวนะ ผู้หญิงคนนั้นอะไรกันนะ เหมือนมีผู้หญิงอยู่ตรงนั้น มึงใส่เกียร์บ้านเถอะนะคะน้อง ดูเหมือนว่าเธอกำลัง จ้องมองมาที่ฉันอยู่เลย มองมาทำไม ไม่ต้องมอง หน้าขนลุกชะมัด มึงจะไปมองเขากลับทำไมล่ะไอ้ไฟมึงก็เดินไปดิไอ้น้อง ฉันควรจะไปต่อดีกว่า มึงเพิ่งคิดได้เหรอวะ ไม่สมควรหันไปมองแต่แรกแล้ว โอ้โห ฟ้อนมาหากูแล้วน่ะ แม่งลำมาแล้ว มันลำตามกูกลับบ้านแล้วครับพี่ วันต่อมาโอ้ย มึงเลิกเดินผ่านเส้นนี้เหอะนะกูขอร้องละยี่คนแขนลุกไม่ไหวแล้วเนี่ย ที่แม่งน่ากลัวจริงผมไม่รู้ว่าผมจะต้องบอกว่าน่ากลัวกี่ครั้งอะ คือมันน่ากลัวมากเลยว่ะ วันที่3แล้วทุกคนครับ โอ้ยแม่งเอ้ยมีรอยมือประทับให้กูดูอีก เฮ้ยไอ้ เวรเอ้ย มาเล่นตบแปะไฟเลยตรงนี้ โอ้โหมาเป็นคราบสกปรกนะมึงเนี่ย โอ้ ประท้วงประท้วง ดูเหมือนผู้หญิงคนเมื่อวานนี้จะหายไปแล้วสินะ กูว่ามันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันอยู่เนี่ย มันเป็นคราบเป็นนี้เลยว่ะ หรือว่าผู้หญิงคนนี้เกิดอุบัติเหตุตรงนี้ตายตรงนี้ป่ะครับวิญญาณก็เลยอยู่ตรงนี้ขอบคุณพระเจ้าดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่อยู่แล้วสินะ ไม่อยู่ยังไงวะน้องมึงไม่เห็นหรอนี่กูเห็นคนเดียววะเนี่ย นี่มึงไม่เห็นเหรอนั่นแดงแดงแจ่อยู่นั่นน่ะ ชิบหายยืน นั่นว้ายไอ้เหี้ย โอ้ไอ้ โอ้ โอ้ไอ้ ขากูไปแล้ว นั่นอะไรอะ ไอ้ที่ผมมองคอมเมนต์แล้วตอนนี้ไม่ได้บอกจอเลย มีใครอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้ยไม่แค่ถามอีกมึงแค่หันไปถามทำไมไอ้น้องถามทำไมเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ย แม่งหันไปหันมาอีกแล้ว มึงหยุดมายืนตรงกลางสี่แยกเบ่งจ่ายนี่สักทีไอ้ฝ่ายเอ้ยมึงจะเดินก็เดินไป มึงจะมาหยุดหันมองไปมองมาทำไมวะฮะ มันกล้องวงจรปิดอะน้องไอ้แม่งเดิน แต่มึงจะเดินไปเลย โอ้ยนั่น ชิบหาย นี่เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย ไอ้เหี้ยละไม่เข้ามาใกล้อย่านะอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ไอ้เหี้ยหันไปทางไหนก็มี นั่น ไม่ โอ้ไอ้เหี้ยไม่ไหวละผมไม่เอาละไอ้เหี้ยเสียงมันหลอนหูชิบหายเลย เหี้ยเสียงแม่งแบบ มึงยังมีวันโตมาอีกเหรอ โอ้ยมึงก็เผยไม่เอาแล้วว่ะ เอ้าเฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยวนะที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย ทำไม จะถึงขยับตัวไม่ได้ล่ะ เอาไอช่วยด้วยมึงอย่าบอกนะว่าเราไปติดอยู่ในกระจกอะ ไอ้เหี้ยหรือว่าเราไปติดอยู่ในไอ้กระจกข้างทางนั้นป่ะ ผมไม่รู้ว่ามันคือกระจกอะไรไอ้กระจกที่มันมาไว้บอกแบบว่าเวลามันมีแบบรถสวนมาอะไรในมุมอับอะไรเงี้ย ตัวเราเหมือนไปติดอยู่ในกระจกนั้นเลยครับ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ชิบหายแล้วแล้วเราเข้าไปติดอยู่ในนั้นได้ยังไงอะตอนแรกอีผีนั่นมันอยู่ในนี้ไม่ใช่หรอ มึงอย่าบอกนะว่ากูกลายไปเป็นตัวตายตัวแทนมึงแล้วเนี่ย เอากูไปอยู่ในนั้นละตี วันต่อมาไอ้เหี้ยเราออกไปไม่ได้ด้วยกระจกทางแยก เหงื่อออกละเหงื่อออกจริงละ เฮ้ยแล้วนั่นใครอีกอะ นี่ ฉันจะทำยังไงดี บ้าเอ้ยไม่งี้ทำยังไงอย่าบอกฉันนะว่าฉันจะต้องติดอยู่ในที่แบบนี้ตลอดไปเลยอะ ดูเหมือนว่าฉันว่ามันต้องมีใครบางคนสังเกตเห็นฉันบ้างสิว่าฉันอยู่ในนี้อะ ใครจะเห็นวะนอกจากผีที่รู้ว่ามึงอยู่ในเนี้ย เฮ้ยผมไม่ไหวกับเสียงจริงๆว่ะคือเสียงมันน่ากลัวจริงๆครับหลอนหูแล้วนะ เฮ้ยแล้วนั่นใครไม่ได้มีเจชุดแดงเอากูมาขังไว้ในนี้เนี่ย ผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะเข้ามาใกล้เรื่อยๆอีกแล้วนั่น เอาอีกแล้วเข้ามาใกล้กูเรื่อยๆอีกแล้ว วันต้องสาปไม่ใช่วันต่อมามันกลายเป็นวันต้องสาปไปแล้ว ขอบคุณกัญญาพานนะครับ โอ้โหเหี้ย นี่คือมุมมองของกระจกอะเนี่ยไอ้สัส อะไรกัน นี่เธอ ทำแบบนี้ทำไมเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังถืออะไรอยู่ในมือด้วยอะ อะไรอะเอาเฮ้ยมึงเอาหินทุบกูเหรอนั่น ชิบหายละ ไอ้เหี้ยงี้ก็แสดงว่าเราก็ออกไปไม่ได้แล้วดิ โอ้โหมึงขังกูในนี้ตลอดชีวิต ไอ้ ว้ายไอ้ คอกูไปหมดละนะ โอ้ย พอสักทีเธออย่าทำแบบนี้เลยไม่ไหวแล้ว แล้วออกยังไงดิแล้วก็ออกไม่ได้แล้วดิเพราะว่าก็ โอ้โหแล้วดูเสียงแม่งดิ เราจะไปบอกอะไรเห็นได้ในที่ว้ายไอ้เหี้ย ไม่เอาแล้ว โอ้โห มันน่ากลัวมากเลยอะเนี่ยผมถึงบอกว่ากูไม่อยากเล่นเกมนี้ ผมไม่อยากเล่นซีรีส์ Tsugunohi ภาคเก่าๆเลยทุกคนเชื่อผมยังทุกคนเชื่อผมหรือยังว่ามันน่ากลัวขนาดไหนอะ ไอ้แม่งเป็นเกมผีที่ผมไม่กล้าเล่นจริงๆ ไอ้เหี้ยคือเสียงอะคือเสียงมันไม่ไหวเว้ย ผมสรุปแบบนี้นะ เหมือนกับว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเคยเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ มีผู้หญิงคนนึงอ่ะที่ตายอยู่ตรงนี้ก็เลยติดอยู่ที่สี่แยกแห่งนี้ครับ เหมือนกับว่าวิญญาณของผู้หญิงคนเนี้ยไปไหนไม่ได้ก็เลยติดอยู่ตรงนี้ เหมือนกับว่าติดอยู่ในกระจกอันเนี้ยอ่ะผมว่าอย่างนั้น แต่เหมือนกับว่ามันแบบพอผ่านช่วงเวลาไปอ่ะใครผ่านไปผ่านมาก็ไม่มีใครสังเกตเห็นเธอเลยจนกระทั่งตัวเราที่แม่งแบบเสือกไป spark กันนะไอ้เหี้ยเราเสือกหันไปมองแบบ คือมันเป็น sense เหมือนอะไรแบบอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรา spark ก็เลยทำให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำเหมือนกับว่า มันทำให้เรากลายเป็นตัวตายตัวแทนน่ะ มันก็เลยปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นหลุดพ้นไปได้ กลายเป็นว่าเรามาอยู่ในนี้แทน เฮ้ยเหมือนกับว่ายังไงเหมือนแบบผูกติดวิญญาณเอาไว้อะก็เลยกลายเป็นตัวตายตัวแทนไปแล้วอะ โอ้โห ที่น่ากลัวชิบหาย อะไรอีกอะ มึงยังไม่จบอีกเหรอ จบเถอะ จบได้แล้วไอ้ไฟ โอ้ยกูนึกว่าหันแล้วเจออะไรอีกไอ้เหี้ย หลอนจริง หลอนไม่ไหว แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่หันกลับไปมองอะ วันน่าคิด แล้วถ้าเกิดแบบผมเดินตรงไปเลยอะ มาทิ้งความสงสัยกูอีกละ ลองปะ โอ้ยเสียงแม่งแย่ชิบหายเลย <laughs> งั้นรอบเนี้ย ผมขอคลายความสงสัยหน่อยแล้วกันถ้าเกิดว่า ผมไม่หันกลับไปมองอีผีเหี้ยเนี่ย <laughs> ดูที่มึงจะตามกูยังไงวะ แต่กูไม่ใส่หูฟังนะเอาเหี้ยกลัว <laughs> เล่นแบบไม่ใส่หูฟังไล่สัตว์กูไม่อยากฟังไงก็เดี๋ยวหลอนนอนไม่หลับเอาจริงผมนอนไม่หลับผมไม่ชอบเสียงอะไรแบบนี้ที่มันอยู่ในสมองผมเลยอ่ะนี่คือพยายามพูดกลบเกลื่อนเสียงแม่งอยู่นะ โอ้โหไอ้เหี้ย กินน้ำละ เอาละ อันนี้คือมันบังคับหันถูกปะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ควรจะต้องหันไปอ่ะก็คือตอนช่วงที่เราเดินเราไม่ควรจะหันกลับไปเราไม่สนใจ งั้นรอบนี้ผมจะไม่สนใจอีเจชุดแดงนี่กันแล้วกันนะ เชื่อผมยังว่าเกมนี้แม่งน่ากลัว เนี่ยดูเสียงแม่งดี เอาล่ะนะ วันนี้ผมจะไม่มองกลับไปเด็ดขาดวันนี้กูเดินตรงกลับบ้านยาวๆเลย <laughs> พี่หมีใส่หูฟังด้วยใส่ผมใส่แล้วแต่ผมใส่ข้างเดียว <laughs> ไม่ไหวจริง ให้ตายสิกิจกรรมชมรมนี่แม่งน่าเบื่อชะมัดเลยเหนื่อยทุกวันเลยให้ตายเถอะนะ ฉันว่าฉันรีบกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านให้ไวเลย ด่วนเลยวันเนี้ยนะ มึงอย่าเสือกหันกลับไปมองอะไรอีกนะ มันจะมีป้ายประกาศอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ด้วยครับ เอานะผมจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น กูจะไม่สนใจอะไรแล้วกูจะเดินแจกกลับบ้านอย่างเดียวเลย เดินกลับบ้านนะ ไม่มึงเป็นใครกูไม่รู้กูไม่สนใจนี่กูเมินมึงเลย กูไม่รู้มึงเป็นใครกูไม่สนใจนะนี่กูเอ้ย เฮ้ยได้ด้วยว่ะ <laughs> เอาละอีผีเวนมึงไม่ได้ตามกูแน่วันนี้มึงไม่ได้แดกกูบอกเลยกูไม่ได้แดกกูแล้วเฮ้ยใช่ป่าวะ เฮ้ยก็แสดงว่าวันต่อไปเราต้องไม่เจอดิ ถูกไหม ก็เพราะว่าเราไม่หันกลับไปมองแล้วไง ไอ้เหี้ยหรือว่าวนลูป หรือมันบังคับให้เราหันอยู่ดีวะ ไม่แน่ใจ อย่าพึ่งไม่ได้ใจไปนะเรา ค่อยๆละม่อมเอ้ย ทำไมมันเหมือนเดิมวะก็ในเมื่อเมื่อวานเราก็ไม่ได้มองมันไปนี่นะ เราต้องทำเป็นไม่สนใจมันครับ อย่าไม่มีอะไรเราเดินกลับบ้านดีกว่าวันนี้กินอะไรดีนะสงสัยว่าตรงนี้ต้องกลับไปทำข้าวแกงกะหรี่ซะหน่อยแล้วโอ้โหต้องไปดูรายการโปรดนะช่วงนี้ช่วงเวลา สามทุ่ม50 เนี่ยพี่หมีฟูจิเนี่ยก็จะไลฟ์ละนะ เรากลับไปดูพี่หมีฟูจิดีกว่ารีบกลับบ้านนอนนะแล้วก็ตื่นมาดูพี่หมีนะดูเหมือนว่าวันนี้พี่หมีจะลงคลิปใหม่ซะด้วยนะสงสัยต้องไปดูซะหน่อยละ ที่ช่อง YouTube พี่หมีฟูจินะคะวันนี้นะเราไม่องไม่อ่อมไม่มองเฮียอะไรทั้งนั้นแหละนะกลับบ้านไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ไหวแล้ว <sighs> ลำมาหากูจังเลยไอ้ ลำอยู่นั่นน่ะ กลับบ้านมันก็เป็นแค่เรื่องง่ายๆทำไมเหตุการณ์มันดูเหมือนเดิมเลยวะ นี่คือผมไม่มองมันเลยนะ นี่กูไม่สนใจมึงเลยนะเนี่ยวันนี้หวยออกอะไรนะน่าจะรู้สึกเอ้ยวันนี้หวยออกนี่หว่า พรุ่งนี้วันที่1แล้วนี่โหซื้อเลขอะไรดียังไม่ได้ดูเลยนะว่าวันนี้จะซื้อเลขอะไรนะไม่ว่าจะซื้อยังไงก็โดนแดกอยู่ดีอะนะ เมื่อไหร่จะมีสักวันหนึ่งนะเราจะได้แบบอยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์นะ พรุ่งนี้หวยออกนะคะอย่าลืมซื้อหวย เฮ้ย เหมือนคำพูดมันเปลี่ยนไปปะ ฉันอับอายเหลือเกิน ฉันไม่เคยถูกเพื่อนๆเนี่ยเชิญไป ไม่เคยถูกเพื่อนๆชวนไปเที่ยวกับพวกเขาเลย อ้าว เฮ้ยเหมือนคำพูดเปลี่ยนว่ะทุกคนครับ เฮ้ย คำพูดเปลี่ยน แป๊บนึงนะผมต้องอ่านแล้วว่ะ กลับบ้านแล้วครับ โอ้โหดีนะกูอึบทันกูจำได้อีช็อตเนี้ย อะไรอะ ไม่มีอะไรหรอกก็คิดไปเองนะ เฮ้ยทุกอย่างเปลี่ยน เฮ้ยทำไมท้องฟ้าเป็นท้องฟ้าวิปริตอย่างนั้นอะ ท้องฟ้าแปลกไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีใครอยู่ตรงนั้นอะ เอาไหนบอกมึงไม่หันกลับไปมองไงมึงก็หันกลับไปมองอยู่ดีป่ะ ไม่ใช่ละ กูว่าโดนอีกกันแหละเนี่ย แม่งอุตส่าห์ไม่มองแม่งจะมาโผล่ตรงหน้าว้ายเอาเหี้ย <laughs> ใครว่า เฮ้ยโยสวัสดี <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> คือมึงเป็นใคร เอามึง <laughs> ไอ้ นี่คืออะไรนี่เซ็กอะ โยสวัสดีน้องสาว แก้วเหี้ยกรี๊ดแหละ แล้วเขาแต่งตัวเชี่ยเลยนะ เอ้ย เอา พี่เอาไอ้เหี้ยพี่มึงเหรอเนี่ยพี่คะ นี่พี่แต่งตัวเชี่ยอะไรของพี่คะเนี่ย เอ้าก็ฉันเห็นว่าเธอเนี่ยชอบใส่เสื้อผ้าในช่วงฤดูร้อนไงเสื้อผ้าเนี้ยฉันก็เลยแบบอยากลองเอามาใส่บ้างอะไรเงี้ยนะเฮ้ยมันก็ใส่สบายดีอะโชว์กล้ามโชว์อะไรนิดหน่อยแค่นั้นเองอะฮะ เป็นยังไงอะ <laughs> เป็นยังไงอะฉันสวยหรือเปล่าล่ะฮะน้องสาวของพี่ ใจเกเรหรือเปล่า ดูสิเป็นไงฉันใส่แล้วสวยเหมือนเธอไหมฉันสวยกว่าเธอใช่ไหมล่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยโมท่าด้วยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้โง่เอ้ย พี่หลังมึงอะ นายไม่แต่งตัวโคตรเชี่ยเลยนายรู้ตัวไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยมึงอย่าออกไปข้างนอกในสภาพแบบนั้นกับกูนะกูไม่ชอบเลยอะนั่นชิบหายแล้วผีแม่งกระโดดเกาะคออะไรไอ้สัตว์ เออแล้วมึงเอามันไปเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องเอากูมึงเอามันแล้วล่ะไอ้เหี้ยไปเลยมึงเอามันไปเลยไปลงนรกซะไป เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมฉันขยับตัวไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยนี่มันอะไรอะทำไมทุกอย่างมันมืดไปหมดเลยนี่มืดแล้วเหรอ เฮ้ยน้องสาวของฉันช่วยฉันด้วย เอามันไปเลยไอ้เหี้ย <sighs> ดีแล้วล่ะที่ไม่ทิ้งความคาใจเลยเว้ยกู <laughs> ผีเอาไป ก็ไม่มีอะไรเนี่ยนะ อะไรวะเมื่อกี้ ตาฝาดนั่นแหละกลับบ้านดีกว่าเว้ย ลาก่อนนะนี่จัง มองเหม่อพ่อท้องฟ้าแจ่มใส พร้อมกับรับลึกถึงพี่ชายได้จากไป <laughs> ฉันไปยืนกอบบนสวรรค์แล้ว <laughs> โอ้นี่จัง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ขอบคุณเบเบ้นะครับผมสำหรับแก๊งดนตรีสัตว์เลี้ยงนะครับน่ารักมากเวอร์ โอ้ย ไอ้เหี้ย กู กลัวมาตั้งนานไอ้ชิบหาย โห ดีแล้วอย่างน้อยก็มาคลายความกลัวกูไปได้บ้างเมื่อกี้ จะรั่วเลยแม่งมาน่ากลัวซะนานอยู่ๆก็แบบ <laughs> เลย โอ้ย เวรเอ้ย มึงก็บิวซะน่ากลัวเลย โอ้ยดีแล้วแหละที่เรากลับมาลอง ไม่ได้เจออะไรแปลกๆ โอ้ยปวดหัวเลยกู ลาก่อนนะโอ้นี่จ้า แม่งไปละ ไปอยู่กับอีเจชุดแดงกันไหนอ่ะ เฮ้ย มันต้องจบแบบนี้น่าจะได้ไม่เครียดกูได้นอนหลับ ไอ้เหี้ยเปลี่ยนฉาก เปลี่ยน เกลียดท่าโพสมึงมากเลยโรคจิตเอาเสื้อผ้าน้องมาใส่โอ้ย เฮ้ยเราเป็นเสียงไอ้เหี้ยนั่นโดดก็ไปติดในกระจกแทนกู <laughs> ไม่นะพี่ เฮ้ยแล้วเข้ามาอยู่ในกระจกแทนกูเลยไอ้สัส ดูเสียงไม่โคตรทรมานเลยเอ้ย Help me <laughs> เฮ้ยเธอน่ะ ช่วยฉันด้วย <laughs> ไอ้สัตว์ เออมึงอยู่ในนั้นแหละไอ้ไฟ โอ้ยเหี้ย โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Tsugunohi นะครับบอกเลยว่า น่ากลัวโคตรๆอย่างที่ทุกคนรู้กันไอ้เหี้ยถือว่าเรากลับไปแบบกลับไปแก้ผมนี่ไม่เป็นเพราะเป็นความสงสัยนะถ้าเกิดว่าเราไม่กลับไปแก้ผมคิดว่าเราจะทิ้งปมความน่ากลัวไว้มากเลยแล้วมันยิ่งทำให้เราเหมือนแบบมาคลายภาพติดตากับอะไรก็ตามที่เราเพิ่งเจอไปเมื่อกี้โหสนุกว่ะแล้วยังมีอีกหลายภาคที่ยังไม่ได้หยิบมาเล่นด้วยเดี๋ยวก็ รอดูต่อไปว่าจะมีภาคไหนที่น่าสนใจแล้วผมจะหยิบให้ทุกคนดูอีกแน่นอนนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับเกมทั้งสองเกมนะครับทั้ง Tsugunohi แล้วก็ West Grove นะครับเป็นไงบ้างสนุกหรือเปล่าถ้าสนุกอย่าลืมฝากติดตามช่องทางในก็ยูทูบพี่หมีฟูจิไว้ด้วยนะ เอาไว้ลงย้อนหลังให้ดูกันแล้วกันนะสำหรับซีรีส์เกม Tsugunohi นะครับฝากติดตามไปด้วยเดี๋ยวจะเอาตอนใหม่ๆออกมาให้ดูแน่นอนเอาเป็นว่าวันนี้ขอทุกคนหลับฝันดีนะครับขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผมขอให้เป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่ที่ดีนะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับทุกคนอย่าลืมพักผ่อนเยอะๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วขออนุญาตไปพักคอก่อนไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ต้องหยุดหรือเปล่าช่วงนี้ ฝืนเสียงมากไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปแย่กว่าเดิมอีกเฮ้ยเอาเป็นว่าขอให้ หายไวๆก็แล้วกันอยากจะเล่น616จะแย่อยู่ละไปวันนี้ขอทุกคนหลับฝันดีนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมวันนี้ฝันดีครับบ๊ายบายครับทุกคนฝันดีครับบ๊ายบาย เจอนะครับ
Somebody! Hey, you! Help me! Help! Help me! Hey! Somebody! Hey, you! Help me! Help! Help me! Hey!